ก็เริ่มจากหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็น แปลงผักสวนครัวเล็กๆ เมื่อก่อนนี้ฟ้าทะลายโจร ที่บ้านมีเยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้มันขมฮะ ก็เลยถอนทิ้งหมด ตรงนี้เป็นส่วนของผักสวนครัวเล็กๆ ก็จะมีพวก เนี่ยฮะ อันนี้เป็นอะไรอะ ใบหูเสือเหรอ ทางเหนือเรียก ภาคเหนือเรียกว่าหอมด่วนหลวง ก็เอาไปกินกับลาบแล้วก็เป็นสมุนไพร ครับ อร่อยมากๆนะครับ นี่จะเป็น ใบ ใบจันนะ ภาคเหนือเรียกใบจันหรือยี่หร่า อันนี้ยี่หร่า ตรงนี้จะเป็นยี่หร่าก็เป็นสมุนไพรนะครับ มัน เรื่องของการ ทำให้ ทานอาหารอร่อย แล้วก็เผ็ดๆร้อนๆนะครับ ทำให้ตาสว่าง ตรงนี้ก็เป็น อันนี้ฮะ ใบฝรั่ง เสียงรถดังหน่อยนะฮะ ขออภัยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนด้านหน้าของบ้านใกล้ถนน เป็นบ้าน ในเมืองนะครับ มันมีถนนใหญ่รถเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นใบฝรั่งก็เอาเคี้ยวแก้ปวดฟันนะฮะ ดับกลิ่นปาก ฝรั่งบ้านนะครับ เป็นฝรั่ง พันธุ์พื้นบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ จิงจูฉ่ายนะฮะ จิงจูฉ่าย นี่ครับ จิงจูฉ่าย ตรงนี้ก็เป็นผักแพ้วผักไผ่กับลาบ มันเพิ่งเข้าหน้า เอ่อ เพิ่ง เข้าหน้าฝนนะฮะ ตอนหน้าแล้งเกือบตายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพริก มีลูกนะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นดอกแครสีขาวที่กำลังออกดอก อันนี้เรื่องของคุณสรรพคุณ ก็บอกไม่ทันนะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ ค่อยๆไล่กันไป ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย พี่ชาติจะเอา ผมจะเอามา เคี้ยวๆนะฮะ ดับกลิ่นปากแล้วก็ทำให้ รักษาเหงือกบวมนะฮะ ใบฝรั่ง พริก อันนี้ผักกาดมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศนะฮะ กำลังเล็ก อันนี้ผักกาดเก็บกินใบมันก็เลย เหลือน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบหูเสือ มีพริก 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 มีมะเขือ แล้วก็มีมากมาย ทีนี้จะไปดู ต้น เสียงรถดังไปหน่อยนะครับ เราจะไปลุ้นดูต้น ฟ้าทะลายโจร จะไปดูฟ้าทะลายโจรว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไม้ดอกนะครับ ไม้ดอกบ้างนิดหน่อย มันมีเยอะนะครับ นี่คือโซนนิดเดียวนะครับ ค่อยๆลุ้นไป เป็น ดอกไม้เอาไว้ดูนิดเดียวครับไม่เอาเยอะเพราะว่าที่บ้านนี้จะเป็นต้นไม้ยืนต้นมากกว่า ไม่ค่อยมีแสงสว่างลอดลงมาถึงพื้น เป็นโซนไม้ดอก แต่ก็มีแปลงผักอยู่มันเหมือนน่าจะมีอยู่นะฟ้าทะลายโจร ตรงนี้ก็มีอะไรนะ ตรงนี้ยังมีใบกะเพราครับใบกะเพรานี่ก็ รักษาหวัดได้นะ โล่งจมูก โซนหน้าบ้านนะครับ นี่จะเป็นกลุ่มของเอ่ออะไรดอกอะไรนะเขาเรียกอัญชันเหรอฮะ ออกดอกเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าตรงหญ้ารกหญ้าที่เราไม่ได้ถอนฮะพอฝนตกมันก็จะขึ้น มันขึ้นแต่ว่ามันจะมีฟ้าทะลายโจรหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันเคยมีแล้วเราถอนทิ้งหมด ไปลุ้นกันนะครับ นี่ก็เป็นเนี่ย รั้วก็จะเป็น ดอกอัญชันครับเพียบ เยอะแยะ ฝั่งโน้นก็เป็นบ้านของคนอื่นนะฮะก็เป็นหญ้ารก <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีฟ้าทะลายโจรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับ มุมนี้เป็นมุมค่อนมาค่อนๆมาหลังบ้าน ก็จะเป็นพวกพริกขี้หนู ถ้าเราถางเรียบๆอย่างนี้มันก็ไม่มีแล้วล่ะครับ ฟ้าทะลายโจรนะพอเราไปถางหญ้าเราถอนทิ้งหมด สะอาดมากคืนก็ อย่างว่า นี่ก็เป็นพวกมะนาว ส่วนมาก จะเหลือแต่ไม้ยืนต้นนะฮะไม่มีเหลือ เอ่อพวกหญ้าอะไรไม่ไม่ไม่เหลือไม้ล้มลุกยังไม่ค่อยมีนะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้นมะนาวมั่ง ไม้ยืนต้นอันนี้ก็เหลือต้นกล้วยสีม่วง เอาไว้ดูเล่นๆที่เหลือก็เป็นโกโก้อย่างเงี้ยครับ โกโก้ต้นใหญ่ฮะ ลำไยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกว่าจะมีฟ้าทะลายโจรหรือเปล่านะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อก่อนนี้มีเยอะ อย่างเงี้ยเราไปถางมันจน สะอาดโล่งเรียบหมดก็เลย <laughs> ไม่รู้จะเอา ฟ้าทะลายโจรมาจากไหน เดี๋ยวไปดูริมบ่อปลาว่ามีฟ้าทะลายโจรบ้างหรือเปล่า เนี่ยก็เป็น ที่มีหญ้าอยู่ก็มีอยู่นิดหน่อยที่เหลือพี่ก็จะถอนชาติก็จะถอน เอ่อให้มันสะอาดนะครับเวลากวาดมันง่ายดี ฟ้าทะลายโจรอย่างนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นมะรุมฮะก้านมะรุม เอามาหยอดเม็ดทิ้งไว้มันก็ออกนะครับ ตอนนี้ที่บ้านมีเยอะแล้ว นี่ก็เป็นต้นอะไร กะเพรา มีไม้มีไม้ นี่เป็น ผักมะกรูดต้นมะกรูด มีแต่กะเพรา มีหน่อไม้มันจะรกๆหน่อยแต่ก็ไม่มีไม่เห็นมีนะ ฟ้าทะลายโจร หน่อไม้เริ่มออกแล้วฮะ ข้างบนนี้ก็เป็นมะนาว แล้วก็เป็นสวนคนอื่นไป นี่มีตองตึงด้วยตองตึง แล้วก็ ดอก อะไรอะ ดอกแคตะหวาดอกแคตะหวา มีไหมครับไม่มีฮะเดี๋ยว ลุ้นต่อนะลุ้นต่อ นี่ นี่เป็นกระชายต้นกระชาย กระชายนี่เป็นต้น มะม่วงหิมพานต์ฮะหยอดเม็ด กระชายนี้เขาบอกว่ามันก็ช่วย ช่วยได้บ้างในเรื่องโควิดนะผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะนะเห็นในข่าว นะครับเอามาปั่นๆแล้วก็กินน้ำมัน เดี๋ยวจะลองทำดูนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาลงคลิปดูนะครับ กระชาย มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ถือว่ายังไม่ได้ถอนหญ้าเพราะว่ามันเป็น เอ่อเว้นช่องไว้ให้มันได้หายใจมั่งมีแต่ดินฮะไม่มีหญ้าเลยให้มีให้มีหญ้ามั่งแต่ว่า มีเวลาก็จะถอนออกถอนออกแบบนี้ฮะ ถอนถอนแต่ถ้าเราถอนทิ้งหมด อย่างที่ว่านะพอเราต้องการ ฟ้าทะลายโจรก็ หาไม่เจออีก อย่างอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรกัญชาแมวเหรอ จริงๆก็คือใบตำแยบอกแมวกินแล้วหายป่วยอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นมุมหน่อไม้ ก็ต้องให้มันเป็นอย่างเงี้ยใบใบมันเมื่อเช้านี้ ขุดหน่อออกไปกิน ได้ อันหนึ่งนะครับ หน่อไม้นี่ก็ ทำให้ มันโล่งๆไม่งั้นจะขุดยากครับ ถางให้มันสะอาด เหลือแค่ต้นลำแค่สองสามลำสองสามลำเข้าหามันได้ง่ายเดี๋ยวมันก็ออกมันจะเริ่มแทงมาแล้วเพราะฝนตกอันนี้ มีปลวกด้วยนะฮะเขารู้ว่ามัน เอ่อมันกำลังแทงอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่นี่ ก็เลยเอานี้คลุมมันไว้ ไม่รู้ปลวกจะกินมันหรือเปล่า คลุมคลุมไว้นะครับ อ่ะไปตามหาต่อไป ฟ้าทลายโจร นะครับ ก็ มันเป็นดินหมดเลยฮะมันถอนหญ้าทิ้งหมด ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นหลังบ้าน เย็นๆ นี่เป็นแปลงผัก ตอนแรกมันก็มีแสงแดดแต่ตอนหลังๆมา ข้างบนมันต้นไม้ใหญ่เยอะมันไม่มีแสงฮะ ต้นไม้ใหญ่เยอะเนี่ยมีลำไยลูกเบ้อเร่อ ไหนละ โอ้ย โน่น ข้างบนเป็นต้นไม้ใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีแสงครับข้างล่างแปลงผักก็เลย ไม่ค่อยสวยแต่ก็เก็บกินได้บ้างนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะอันนี้ต้น ออก ต้นอยู่ก็คือใบยี่หร่า ใบยี่หร่าข้างบนมัน ยอดมันโดนเชื้อ ใบหงิก เด็ดทิ้ง ใบยี่หร่าออกเยอะแล้วก็มีผักกาดเขียว พวกนี้ก็เป็นยา แก้หวัดได้เหมือนกันนะเพราะว่าใช้กินบ่อยๆนะฮะ ภาษาเหนือเรียกมันจะคิวมากมันคิว มันคืนนะครับ พวกใบยี่หร่าอย่างเงี้ยน่าจะใช้ได้อยู่ นะครับใบยี่หร่าอันนี้เอาเมล็ดมาเพาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทอย่างพอเป็นหญ้าอยู่บ้าง ไม่ได้สะอาดแบบนั้นถ้าสะอาดแบบนั้น <laughs> ไม่ได้กินนะฮะไม่มีอะไรให้กิน ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้บ้างนะครับอันนี้ก็คือพวกขมิ้น นะฮะขมิ้น นี่ก็มีมะแว้ง เป็นแปลงผักเดี๋ยวไปดูใบ อะไรนะ ฟ้าทะลายโจร ถ้ามันมีหญ้าอย่างนี้ก็จะถอนนะฮะ ถอนถอน ถอนถอนแล้วก็เอาเป็นปุ๋ยวางไว้อย่างเงี้ย นี่ก็ปลูก <coughs> ปลูกอะไรนะมันแก้ว มันเขาเรียกไม่ใช่มันแก้วมันเหนือข้างเหนือเขาเรียกมันแก้ว สีม่วงๆฮะมันม่วงฮะ นี่เป็นมันม่วง นี่ผักกาด เขียวมันก็จะมีเหมือนวาซาบินะฮะรสรสชาติขื่นๆคือเป็นยาแก้หวัดได้นะฮะ กินบ่อยๆนะฮะกินสดๆเคี้ยวได้ อันนี้ก็จะเป็นกระชาย กระชายก็เป็นเห็นลงคลิปเห็นลงข่าวเหมือนกันว่า ช่วยได้นะครับอันนี้เป็นกล้วย ลายเสือ อันนี้เป็นกระชาย ครับกระชายครับ ต <coughs> รงนั้นก็เป็นมะนาว ยังไม่เจอนะครับ นี่เป็นดอกแค ต้นแคแคนาเหรอ นี่ก็จะเป็นพวก มะม่วงหาวมะนาวโหกับพวกเล็กๆน้อยๆครับ ดิปรี มันเป็นต้นไม้ใหญ่ฮะ มันมีแดดพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ไม่มีแสงลอดเลยฮะ ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนึง นี่ก็เป็นบ่อปลา เมื่อก่อนนี่เคยเห็นรอบบ่อปลาเนี่ยจะมีฟ้าทะลายโจรอยู่เยอะมาก แต่ว่า เราถอนมันทิ้งครับ ถอนมันทิ้ง อันนี้เจออันนี้ไม่ได้ออกเองฮะเป็นวัชพืชแต่ว่าเก็บวัชพืชจากบ้านของคนอื่นมาฮะ ดอกสีม่วงๆใครรู้จักก็คอมเมนต์มาดอกสีม่วงๆเป็นวัชพืชแต่ดอกมันสีม่วงสวย ก็เลยเก็บเก็บมาปลูก นี่ก็จะเป็น อะไร ดอกเหมือนกันเก็บไว้นะฮะ ทางพวยเหรอ นี่ก็เป็นกล้วยบัวสีชมพู ก่อนแถวนี้ฮะคือถ้ารกๆอย่างนี้ก็จะมี เอ่อ ฟ้าทะลายโจรอยู่โซนนี้แม้กระทั่งไอ้ตัวที่ว่างูกลัวหรือว่า ต้นอะไรนะฮะต้น เออเนี่ยฮะ ลืมชื่อฮะ เขาเรียกว่าปลูกแล้วงูกลัวอะไรจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตามหาฟ้าทะลายโจรในนี้มัน ตรงที่รกๆนะมันจะมีหรือเปล่า <coughs> มี โอ้ยมีเห็ดออกด้วย มีเห็ดด้วย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ฮะกินไม่ได้ นี่ก็มีอะไร ต้นอันนี้ก็เป็นยานะฮะ มะระขี้นก อันนี้ก็เป็นผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ตรงนี้ส่วนนี้ก็คือเป็นใบย่านางคือคือให้มันขึ้นไว้ไม่ไม่จะไม่ถอนให้มันสะอาด เพราะว่า อนุรักษ์ไว้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นข่อย เป็นเกี่ยวกับปวดฟัน ไม่ได้ตัดทิ้งนะ นี่เป็น watercress ริมขอบบ่อ นี่เป็นมุมปุ๋ยหมัก ปลูก ต้นบวบไว้ ขึ้นนะฮะปลูกเล่นๆแต่ออกดอก ยังไม่ออกลูก ตรงนั้นเป็นที่นั่งทานกาแฟเดี๋ยวไปดู เออเอ๊ะนี่ เห็นแวบๆแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โห เจอแล้วครับเดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะ ฟ้าทะลายโจรฮะ นี่ครับ นี่ฮะใครยังไม่เคยเห็นนะฮะต้นเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โหมีหนึ่งต้นมีตั้งหนึ่งต้น ดูข้างล่างมี มีหนึ่งต้นมีแค่ต้นเดียว โอ้โห ยังเหลือนะฮะ <laughs> นี่ เหลือหนึ่งต้นฮะ โอ้โหโชคดีครับ ยังมีให้เหลือนะครับโอ้ต้องเก็บไว้แล้ว เห็นลงข่าวเมื่อคืนฟ้าทะลายโจร มันอยู่ใกล้ตรง อะไรนะ ปุ๋ยหมักพอดี ฟ้าทะลายโจร ต้นเดียว ในสวน อือหือ โชคดีจัง ยังมีอีกไหมเรามาดูต่อครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นออกจะรกๆนิดหนึ่งเพราะว่าหน้าฝนฮะขึ้นไว ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้บ้างก็ดีครับ สะอาดมากก็ไม่มีอะไรให้กิน มันก็เป็นที่นั่งทานกาแฟนะครับ ชมวิว นี่ มันเป็นบ่อปลาครับ มันก็เป็น ว่านชนิดหนึ่งนะกินได้น่าจะเป็นสมุนไพรนะ ดอกสวยเลย เขาบอกชื่อว่านเข้าพรรษา แล้วก็นี่กระทือกระทือ นี่ก็เป็นไม้ ไม้ต่างๆนะครับ ข้างบนนี่ก็เป็น ที่ นั่งเล่นทานกาแฟชม ชมวิวหลังบ้านนะยามเช้า ลมมาก็ สบายเลย ถ้านั่งตรงข้างบนก็จะเห็นวิวข้างหลังเป็นอย่างนั้นนะฮะ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ สรุปว่าเราได้เรามี ฟ้าทะลายโจรอยู่ หนึ่งต้นนะครับ ฟ้าทะลายโจรอยู่หนึ่งต้นก็ยังดีนะครับ มีหนึ่งต้นก็ยังดีเดี๋ยวให้มันโตแล้วมันก็ออกมาเล่นเดี๋ยวก็ขยายพันธุ์ต่อ เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ อีกประมาณสัก เดือนหนึ่งก็คงจะตัวต้นโตแล้วนะครับ ฟ้าทะลายโจรของพี่ชาติ มันออกเองนะครับ ก่อนมีเยอะฮะแต่ตอนนี้มัน เอ่อเนี่ย เหลือต้นเดียว คิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับใครที่ ยังไม่มีก็ ลองไปหามาปลูกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหาได้ที่ไหนเหมือนกันเพราะส่วนมากมันก็จะอยู่ในป่านะครับตามป่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ